สิ่งที่ประจักษ์เรื่องที่หนึ่ง ผมแกละของกิโยจังเชื่อมโยงกันทั้งสองข้างเลยล่ะ จะทดสอบให้ดูเดี๋ยวนี้ล่ะค่ะ มันเชื่อมกันอยู่จริงๆด้วยอะค่ะ สิ่งที่ประจักษ์เรื่องที่สอง และด้วยเหตุนี้ไม่แน่ว่าบางทีมันอาจจะเฮ้ย โอ้ยใช่จริงๆด้วยมันสามารถถอดออกได้จริงๆด้วยอะ สิ่งที่ประจักษ์เรื่องที่สาม และถ้าเป็นอย่างนี้เรื่องแบบนี้ก็อาจจะ
ฉันได้ของขวัญคริสต์มาสเป็นของแบบนี้ด้วยล่ะค่ะ
เฮ้ อะไรเหรอจ๊ะ
นี่ค่ะ นี่ไงล่ะคะ
มันคืออะไรเหรอ
อันนี้นั่นเหรอคะ ก็อันใหม่ยังไงล่ะคะ